สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆอนุบาล 3 ขวบทั้ง 2 ห้องนะคะ และสวัสดีท่านผู้ปกครองด้วยนะคะ ในวันนี้ กลับมาพบกับคุณครูเปิ้ลแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆได้เรียนหน่วยโรงเรียนแสนรักนะคะ เด็กๆยังจำได้ไหมว่าในโรงเรียนมีอะไรบ้าง และมีใครบ้างคะ ส่วนในวันนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนเรื่อง เด็กๆเรียนหนังสือที่ใด เด็กๆทราบไหมเอ่ยว่าเราเรียนหนังสือที่ใดคะ ในโรงเรียนเรานะคะ เด็กๆจะประกอบไปด้วย 1 เลยห้องเรียน 2 สนามเด็กเล่นนะคะ 3 ห้องน้ำ และเด็กๆทราบไหมคะว่าแต่ละ ห้องแต่ละสถานที่ไว้ใช้ทำกิจกรรมอะไรบ้าง ภาพแรกนะคะคือห้องเรียน ห้องเรียนเรา ไว้ใช้ทำอะไรคะเด็กๆ ไว้เรียนหนังสือนั่นเองนะคะ แล้วสนามเด็กเล่นนะคะ สนามเด็กเล่นมีไว้ให้เด็กๆได้เล่นและออกกำลังกายนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำ เด็กๆทำกิจกรรมอะไรคะ เอาไว้ปัสสาวะล้างมือนั่นเองนะคะเด็กๆได้เรียนรู้ห้องต่างๆภายในโรงเรียนไปแล้ว ต่อไปเด็กๆมาทบทวนใบงานกันนะคะ หยิบเล่มบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กขึ้นมาเลย แล้วเปิดไปที่หน้า 16ฟังคำสั่งก่อนเลยนะคะ ลากเส้นโยงภาพกิจกรรมไปหาภาพสถานที่ในโรงเรียนให้สัมพันธ์กัน เด็กๆดูภาพแรก ภาพแรก มีคุณครูและก็เด็กๆนะคะ ดูภาพแรกเลยนะแล้วก็ดูภาพด้านล่าง ภาพด้านล่างเป็นภาพห้องน้ำ ห้องน้ำ ภาพต่อไปด้านบน สนามเด็กเล่น ภาพต่อไปด้านล่าง ห้องเรียน เด็กๆดูซิว่าเราจะต้อง ลากภาพแรกไปหาภาพไหนคะ เด็กๆมีภาพนี้จะมีคุณครูและเด็กๆนะคะ สังเกตจากภาพแล้ว เราน่าจะทำกิจกรรมนี้ที่ห้องไหนคะเด็กๆ ห้องเรียนนั่นเองนะคะ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ